สุดยอดสุดยอดวันนี้มา3คันมีโอ๊คมีนิดนะครับ ปั่นจักรยานพับด้วยกัน กำลังว่าจะพูด
ผมสั่งทั้งเน็ต
นั่นแหละพี่กำลังว่าจะพูดกับพี่นิดพอดีเลยเราก็มา
790 บาท 790 บาท
ของใบของใกล้ๆเคียงกัน แปลกดีเมื่อกี้อ่ะโอ๊คก็มาบีกิ้งกิ้งพอดีหมวกแบบนี้แหละ
เหรอ เหรอ
แต่ว่าถ้าพี่ใส่คงจะดูดีกว่าโอ๊คอยู่
เออสวยดีว่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เทพบุตรสุดหล่อโอ๊คครับมาปั่นด้วย สมาชิกเก่าดั้งเดิมชมรม จักรยานบานพับ
ตั้งแต่จักรยานพับอันเล็กๆผมยังอยู่อยู่นะเชฟโรเล็กตัวเล็กๆยังอยู่เพราะว่าตัวนี้ซื้อตัวแรกก็เลยไม่ได้ขายไปตัวอื่นขายไปแล้ว
อะไรยังอยู่เหรอ
ไม่พูดเลย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ เราปั่นจักรยานพับก็มาเจอสมาชิกเก่านะคะ คนที่
สวัสดีครับ
ปั่นกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ พี่โอ๊คค่ะ นักปั่นเก่าแต่ว่ายังไม่เป็น
ปั่นทั้งจักรยานปั่นทั้งกระทู้
เก่า แก่ทั้งคนแก่ทั้งจักรยาน
สุดยอดนะครับใครอยากถ่ายนุชก็ติดต่อได้
ผมเนื้อเวทีไปนานแล้วผมแขวนเต้าแล้ว
เขาเป็น โอ้ย
<laughs> ผมแขวนกล้องแล้ว
เขาเป็นสายประหยัดค่ะ เขาถ่ายรูปสายประหยัดคืออย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้นางแบบเปลือง
ก็ได้คืออะไร
อะไรนะครับ
ก็ได้ภาพหรือก็ได้อะไร
นางแบบ อธิบายคำว่า
ก็ได้ภาพสวยอยู่ครับก็พอดูได้ครับ
ใช่ ก็อธิบายว่าสายประหยัดมันก็หมายความว่านางแบบไม่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าเยอะ ประมาณนี้ค่ะเพราะวันนี้โอ๊คหล่อมากเลยแล้วมันเข้าชุดกับจักรยานมากเนาะ
บังเอิญเข้ากับสีส้มมากเลย ปกติวัว
แต่ว่า
สนทนาปัญหาจักรยาน <laughs> เสวนาเรื่องจักรยานพับนะครับชมรมจักรยานพับเรา ก่อตั้งมาก็หลายปีแล้วนะครับตอนนี้ก็มารวมกันวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งครั้งแรกนะปั่นจักรยานเจอกันที่ม่านรูด
อบรม <laughs>
ยางรั่วแถวนั้นแหละ
น้องอะไรนะ
ว่าไปจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
ไม่เลยครับเป็นนักปั่นสายธรรมะ
คือ แต่ก่อนโอ๊คเขาจะถ่ายสายธรรมชาติเนาะ
สาย landscape
ใช่ครับ สันโดษ
portrait สายธรรมชาติ
โอ้
ธรรมชาติลงโทษ
portrait
ผลงาน
ธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนนะครับ แล้วก็อะไรนะ ถ่ายของจังหวัดนะครับถ่ายของโฟโต้แกงเยอะแยะมากมายผลงาน
ถ่ายทั้งจิตอาสาจิตอาสาและจิตอะไรนะ
ชมของโอ๊กได้ เมื่อคืนก็ถ่ายใช่ไหม ถ่ายมากไม่ท้องเสีย
โอ้ยผมตามมุกไม่ทัน
ใครๆก็ยอมรับว่าพี่พานมุกเยอะทั้งตัว
รถจักรยานฝั่งมุกเลย
ฝังมุก ฝังมุกเยอะ
จักรยานยังฝั่งมุกเลย
จักรยานยังฝังมุกเลย มันไม่น่าเชื่อนะ
เราน่าจะจัด meeting กันสักครั้งนึงเนาะพวกเราไม่ได้เจอกันนานแล้วมากเลย
ใช่ ตั้งแต่เจ้า
ตั้งแต่
ที่เป็นครูอ่ะพี่ชื่ออะไรวะ
ใคร
ใครเป็นครู
ที่อยู่ครูอยู่หนองเรือน่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไร
ที่แต่งงานไปแล้วใส่แว่นน่ะ
ไม่ยังไม่แต่งแกแต่งแล้วเหรอ
ยังไม่แต่งแล้วตัวแต่งแล้วแต่งไปแล้ว
แกมั่นไม่ใช่เหรอแต่งแล้วเหรอ ชื่ออาจารย์อะไรน่ะ
ทำไมพี่
ที่โรงเรียนบ้านฝางนะที่เราไป
ใช่มันฝางมันฝางมันฝาง
ถ่ายภาพอีกแหละ
ก็ต่อไง
น่าจะ meeting สักครั้ง
ต่อ
มีต่อม
เออีต่อแกก็ถามอยู่แต่แกก็ติดลูกพี่คน
คนทัน
โอ้ใช่ใช่
ที่สอง
เนี่ย
ติดลูกคนที่สอง
คนทันใครอ่ะ
ไอ้ตั๊ก
ตาก
เออตั๊กนี่ก็เจออยู่ปีที่แล้วที่ไปดูงาน
อืม เขาสันโดษ
พันไม้นานาชาติ
เขาจะปั่นคนเดียวตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าเราก็ทำงาน
ชวนปั่นจักรยานครับกับ
จุ๊บกัน
พี่น้องชาวขอนแก่น
การ ปั่นจักรยานคือการออกกำลังกายที่ดีนะคะสุขภาพที่ดีก็หาซื้อไม่ได้นอกจากว่าเราจะทำเองค่ะ
ใช่
ต้องครับ
หาซื้อไม่ได้นะครับสุขภาพแต่เราต้องซื้อจักรยานมาปั่น
ตอนแรกเราซื้อจักรยาน
ใช่ ต้องซื้อจักรยานแล้วจักรยานก็
ราคาไม่แพงเลยเนี่ย
ราคาไม่แพง
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับหลาย
ไม่กี่พันครับ
ค่อยๆไต่ระดับขึ้นก็ได้
ไม่กี่ร้อยเอามือสองก่อนก็ได้ครับ
มือสองมือสองนี่เลยค่ะกำลังจะขาย
ดีเลยครับคันนี้เลย
นี่คันนี้
นี่ก็กำลังคิดอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจ
ครับ ไม่ขายแล้วไม่ขายไม่ขาย
เห็นพี่ๆเข้ามาเห็นพี่ๆมาปั่นอีกผมก็เลยปั่นต่ออีก
ซื้อมาเกือบ 20,000 ซื้อมาเกือบ20,000พี่
จะขาย30,000
26,000 ครับ
ไม่มีใครซื้อก็เลยปั่นเองค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ
ซื้อมา ก็20,000นิด
คือซื้อมาวันแรกก็เปลี่ยนทั้งเซ็ตเลยค่ะเพราะว่าไม่ชอบใน
พี่พาน
ๆอ้าวทำไม
ก็
ความ
พี่จำได้
เหมาไป
เฮ้ยจำได้สิดู
เออ
นั่งลุ้นด้วยกันเนาะ
อ่า
ผมเปลี่ยนจานน่ะแรกเลยเนี่ยกับ
เปลี่ยนจานเปลี่ยนหลัก
ใช่
จานแล้วก็เกียร์อะไรดิ
อาน
เปลี่ยนทั้งชุด
เปลี่ยนทั้งชุด
ของเก่าทิ้งเลย
และ ไอ้นี่ด้วยนะเปล่าล้อด้วยหรือเปล่า
ใช่สีส้ม
ไม่ ล้อเดิม
ล้อเดิมเนาะ
ๆไม่ล้อเดิม
ล้อเดิม
แล้วก็เปลี่ยน
แต่อันนี้ได้รับ นี่ด้วย
ของพี่พาน
ของพี่พาน
<laughs> ได้หางพี่พานบริจาคหาง
ได้หางพี่พานมา
จักรยาน
บ่อนี้ก็เปลี่ยนไปจนแตกลายงาแล้ว
ข้างหน้ามีอยู่นะ ข้างหน้าก็มี
มันไม่ซิ่งพี่
มันไม่เข้ากัน
มันไม่ซิ่งอะไรนะ
มันจะไม่มีขี้โคลนตีใส่เสื้อเหรอ
แต่ข้างหลังดีอยู่เพราะว่ามันจะกันที่คนเวลา
จักรยานที่ดีจะต้องเป็นแบบไหนคะ
จักรยานที่ดีขอแนะนำเลยนะครับต้องมี2ล้อมันถึงไม่เสี่ยงดีนะครับก็คือ
เขาไอ้เนี่ยค่ะ
เราปั่นแล้วเราชอบแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรานะครับก็เหมือน
ล้อต้องมีลมนะครับ
ถ้าเราคิดว่าจักรยานเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งของเรามันก็จะปั่นไปด้วยกันได้ดีแล้วก็มาฝึกพื้นฐานเรื่องการใช้เกียร์
การปั่นจักรยานที่ไม่เมื่อย
จักรยานการเบี่ยงเท้าการความสูงของเบาะนะครับนี่เป็นพื้นฐานเลยนี้มีความรู้ใน
ค่ะ
YouTube นะครับในการ
YouTube
ปั่นจักรยาน
ของ NidPapai หรือลุงพานทองใจดีนะคะก็จะสอนไว้อยู่ค่ะแนะนำไว้อยู่
เอามาโอเคกำลังมาแล้ว
มันจะฉลับหรือเปล่าพี่กลางวง
ไป